大家好สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง keedkian ทุกคนนะคะ ก็กลับมาเจอกันทุกวันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นคิวของตัว C ขีดสี่นะคะ การเขียนภาษาจีนเรียงลำดับตามตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ก็ C ออกไป สามสิบ คำแล้วนะคะสำหรับตัว C นะคะ ก็ถ้าใครได้ดูคลิปนะคะ ก็คิดว่าน่าจะจำศัพท์ น่าจะเป็นส่วนช่วยเติมนะคะ เพื่อนๆอาจจะจำคำศัพท์ได้มากขึ้นแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาเขียนให้ทุกคนได้ดูอีก สิบ คำนะคะ ทุกคนก็จะได้ดูลำดับการขีด แล้วก็ตัวไหนที่ช่อง keedkian สามารถแทรกเทคนิคการจำได้ ก็จะพยายามแทรกเข้าไปให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นส่วนเพิ่มนะคะ เป็นอันนี้เป็นเป็นวิธีส่วนตัวที่ช่อง keedkian ใช้นะคะ ก็มันก็สามารถใช้ได้จริงนะคะ แล้วก็มันเหมือนกับว่าอันนี้มันจะทำให้เราไม่ลืมนะคะ บางตัวก็คือจำได้ก็คือจำได้ไปหมด จำได้จำได้ไปตลอดเลยอะไรเงี้ยนะคะ ก็ถ้าใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็จะรบกวนนะคะ กดไลค์นะคะ ฉิงเตียนจ้าน กดแชร์นะคะ ฉิงเฟินเสียง กดคอมเมนต์นะคะ ฉิงผิงรุ่น แล้วก็กด Subscribe นะคะหายโย ฉิงติ้งเย่นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง keedkian ในการทำคลิปวิดีโอแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เอาละค่ะ เราก็มาดูกันที่เราจะเห็นที่เราจะเขียนวันนี้นะคะ ก็อันนี้ช่อง keedkian ก็ซ้อมมือมานะคะ สิบ คำวันนี้ก็เขียนมาด้วยกันสี่ สี่ครั้งด้วยกันนะคะ เอาละค่ะ ไปดูคลิปการเขียนยาวๆกันเลยค่ะตัวแรกเลยนะคะ ตัวแรกวันนี้นะคะ ที่ขึ้นอยู่หน้าจอก็คือคำว่าชัยนะคะ ชัยตัวนี้แปลว่าเดานะคะ ชัยชัยข้านเคยได้ยินไหมคะ ลองเดาดูนะคะ ตัวนี้เขียนชัยเฉยๆนะคะ เดี๋ยวจะใช้ปากกาที่เป็นหัวพู่กันแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้เห็นตัวตัวโตขึ้นใช่นะคะ เขียนไม่ยากนะคะตัวนี้ เสียงหนึ่งนะคะ ตัวนี้แปลว่าเดานะคะ คำต่อมานะคะ คือคำว่า ฉายเลี่ยวนะคะ ฉายเลี่ยวแปลว่า วัสดุนะคะ ข้อมูลหรือ วัตถุดิบนะคะ ฉายเลี่ยวตัวนี้นะคะ ขีดแรกเนี่ยเขาก็จะมี คล้ายๆกับ มู่นะคะ มู่จื้อผางเนาะ ฉายเลี่ยวนะคะ ต่อมานะคะ คือคำว่า ชันกวนนะคะ เอ่อ เข้าชมนะคะ คลิปที่ผ่านมานะคะ ตัว C เนี่ยจะแชร์คำว่าชันเจียใช่ไหมคะ ชันเจียตัวนั้นจะแปลว่าเข้าร่วมใช่ไหมคะ เขาเขียนชันตัวเดียวกันนะคะ อันนี้ ก็คือชันกวนแปลว่าเข้าชมนะคะ แล้วก็คำต่อมานะคะคำว่า ชาปุตัวนะคะ ชาปุตัวแปลว่าต่างกันไม่มากหรือพอๆกันนะคะ ก็คำนี้นะคะ ชาตัวนี้นะ ครั้งที่แล้วก็ แชร์ไปแล้วนะคะ ถ้าเขาอยู่คำตัวเดียวใช่ไหมคะ ชาตัวนี้ เขาเขาแปลว่าขาดใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเรื่องของเวลาใช่ไหมคะ ที่บอกเวลาไป ขาดอีก สิบห้า นาทีบ่ายสองอะไรเงี้ยนะคะ เขาเขียนชาตัวเดียวกัน ทีนี้ชาตัวนะคะ ปู้ตัวนี้นะคะ ออกเสียง ออกเสียงชิงเซิงนะคะ ออกสั้นๆนะคะ ชาปูตัว แล้วก็ คำที่ห้านะคะ ขอขยับ คำที่ห้าคือคำว่าฉางนะคะ ฉางตัวนี้แปลว่าชิมนะคะ ฉางอี้ฉาง เคยได้ยินใช่ไหมคะ ฉางอี้ฉาง ชิมสักหน่อย อะไรแบบนี้นะคะ เวลาเราอยากจะให้ใครชิมอาหารอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ ถ้าเราจำส่วนประกอบข้างบนได้นะคะ ข้างล่างเราจำเป็นคำว่าหวินใช่ไหมคะ หวินที่แปลว่าเมฆใช่ไหมคะตัวนี้ อันนี้คือฉางนะคะ มันไม่ค่อยชัดเนาะ คำที่หกนะคะ คือคำว่า ฉางเฉิงนะคะ ฉางเฉิงตัวนี้แปลว่ากำแพงเมืองจีนนะคะ มาดูกันนะคะว่าเขาเขียนยังไงนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาเห็นคลิปก็อาจจะเพิ่งเห็นนะคะ แต่ว่าคำนี้ช่องขีดเขียนแชร์บ่อยนะคะ ก็เพื่อนๆก็คนที่มาดูบ่อยๆก็จะได้ไม่ลืมนะคะ ถือว่าเป็นการทบทวนความจำไปด้วยนะคะ ฉางเฉิง กำแพงเมืองจีนนะคะ คำต่อมานะคะ คือคำว่าฉางเจียงนะคะ ฉางเจียงตัวนี้แปลว่าแม่น้ำแยงซีเกียงนะคะ อาจจะแบบ เอ่อ เขาน่าจะเป็นเพราะว่าแม่น้ำเขามีความยาวมากอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ คือถ้าเจียงเนี่ยเขาแปลว่าแม่น้ำอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ พอฉางเนี่ยมัน มันคือมันแปลว่ายาวใช่ไหมคะ เขาก็ เรียกว่าฉางเจียงไปเลยนะคะ ชื่อแม่น้ำแยงซีเกียงของเขานะคะ ตัวนี้เขียนไม่ยากนะคะ ฉางเจียง โอ้ขออภัยค่ะ ตัวบัญชี อันนี้ออกเสียงหนึ่งเนาะ เจียง เสียงสามนะคะ แล้วก็คำต่อมานะคะ คำที่แปดนะคะ คือคำว่า ฉางนะคะ ฉางแปลว่าสนามหรือลานนะคะ เนาะ อันนี้คำนี้ก็แชร์บ่อยใช่ไหมคะ จี้ฉางนะคะ เอ่อ ถิงเชอฉาง ประมาณนี้นะคะ ลานจอดรถอะไรเงี้ยนะคะ ตอนนี้ก็เหมือนแบบเขียนบ่อยๆนะคะ ก็จะเขียนเร็วนะคะ ถ้า ถ้าเร็วไปนะคะ เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะคะ แล้วก็คำที่เก้าของคลิปนี้นะคะ คือคำว่าเชากั่วนะคะ เชากรุ เอ่อ เชากั่ว แปลว่าแซงหน้านะคะ ล้ำหน้าหรือเกินอะไรเงี้ยค่ะ เชากั่วตัวนี้นะคะ สังเกตไหมคะว่าเชาตัวนี้เขาจะเขียนเหมือนคำว่าเชา เชาซื่อใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้เคยแชร์เชาซื่อที่แปลว่าซูเปอร์มาร์เก็ตไปแล้วใช่ไหมคะ ก็เขาเขียนเชาตัวเดียวกันแบบนี้นะคะ แต่เป็นเชากั่ว อันนี้เหมือนเขียนแบบมันเขียนติดกันไปนิดนึงนะคะ ก็ต้องมีแบบช่องห่างนิดนึง อ่า ผู้ช่วย ตัวนี้ เดี๋ยวเขียนให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ เพราะตัวนี้ค่อนข้างขีดเขาจะเยอะนะ ก็ต้องขีดเส้นหึงก่อน ตัวนี้นะคะ หึงข้างบนจะสั้นหน่อยแล้วก็ลากสู้ลงมาสั้นๆ ตัดหึงยาวนะคะ แล้วก็สู้อีกรอบหนึ่งนะคะ หึง เพียนะคะ แล้วก็หน้า หน้าแบบ หน้าแบบแบนนะคะ อาจจะแบบลากลงมาแบนๆ แล้วก็ตวัดปลายตรงนี้นิดนึง ส่วนตัวนี้ก็คือตัวเตาใช่ไหมคะ ถ้าเขาแยก ถ้าแยกส่วนส่วนประกอบตัวนี้คือ คือเตาที่แปลว่ามีดถูกไหมคะ ตัวเนี้ย ถ้าเขาอยู่คนเดียวแบบเนี้ย เขาคือเตา ใช่ไหมคะ แล้วตัวล่างก็คือตัวโขที่แปลว่าปาก เนี่ยค่ะ ก็พยายามจำส่วนประกอบทีละส่วนทีละส่วนแบบนี้ไปนะคะ มันจะทำให้เราแบบไม่ลืมนะคะ แล้วก็เฉากั่วนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็คำสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ คือคำว่าเฉา เฉาแปลว่าทะเลาะกันนะคะ หรือว่าเสียงดังนะคะ ตัวนี้ก็เขียนไม่ค่อยยากนะคะ ก็จะมีส่วนประกอบที่ชื่อว่าโคจื้อผางใช่ไหม เพราะว่าเวลาทะเลาะกันมันก็ต้องมีปากเสียงใช่ไหมคะ ต้องใช้ปากเนาะ เฉาตัวนี้นะคะ ทะเลาะกันนะคะ จบแล้วนะคะ คลิปการเขียนตัว C ขีดสี่นะคะ เพื่อนๆก็จะได้คำศัพท์ สิบ คำด้วยกันนะคะ วันนี้ ก็นี่คือทั้งหมดที่เขียนให้ดูวันนี้นะคะ สิบ คำ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นส่วนเพิ่มนะคะ ในการช่วยเพื่อนๆนะคะ จำคำศัพท์ภาษาจีนนะคะ มันก็ช่วยเราได้ส่วนหนึ่งนะคะ หรือว่าถ้าแบบใครมุ่งมั่นจริงๆ มันก็ถือว่าช่วยได้เยอะจริงๆ เหมือน เหมือนกับเราเองนะ ช่องขีดเขียนก็สามารถช่วยได้นะคะ แล้วก็พออ่านคำศัพท์ไปเนี่ย มันก็จะนึกเห็นเป็นภาพเลยค่ะว่า เออ มันคือตัวไหนอะไรเงี้ยนะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ C ขีดห้านะคะ น่าจะเป็นตัว C ครั้งสุดท้ายแล้วเราก็จะไปเริ่มที่ตัว D นะคะ วันนี้今天我要先走了，拜拜。